บรรยากาศในงานวันเด็กมื้อนี้ค่ะ เต็มไปด้วยความอบ
ครับคุณพ่อคุณแม่ทาง บ้านพืชของเรานะครับได้นำไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นอาหาร นะครับ ทั้งของขบเคี้ยวอาหาร อะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับเยอะแยะนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตอนนี้ มีขนมถุงใหญ่ๆแต่ละห่อเดี๋ยวจะได้ประชาสัมพันธ์ให้นะครับตอนนี้ยัง ให้คณะนะครับได้ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนรับ ขนมนะครับรับขนมรับของขวัญนะครับ เพื่อที่จะจับ รางวัลนะครับเพื่อที่จะจับรางวัลของขวัญปีใหม่นะครับ ช่วงนี้ใครอย่าว่างแล้วใครที่ถือของขวัญนะครับก็ให้เอามานะครับช่วงนี้ก็ เบาบางแล้วนะครับนักเรียนของเราก็เอาลงมาลงทะเบียนได้นะครับ
การงานสร้างขนมค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อจุมพรจิรชาติคุณแม่บัวศรีจิรชาติ
เยอะแยะเลยขอบคุณผู้ปกครอง <laughs> จนแน่มาเห็นคนลงทะเบียน
แล้วก็คุณ
อ่ะ
มณีจิรชาตินะครับที่ ได้นำตอนนี้มีแกงเส้นมี